มา พร้อมแปดโมงแล้วพี่แปดบอก
พี่สาตอนนี้หัวใจว่างแล้วเนาะ
ว่างแล้วค่ะ ว่างแล้วค่ะ ทำไม ทำไมถามแล้วแบบต้อง อายแทน
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ก็โอเคค่ะ แต่ว่าถามว่าระยะเวลา
อืม
เอ่อ เกือบ ๆ สาม เดือนก็ ก็แย่อยู่เหมือนกัน
อืม
ยิ่งช่วงเดือนแรกก็แย่เลย
ค่ะ ในตอนนั้นที่ตัดสินใจแบบว่า
ค่ะ
เออ เราไม่เดินต่อแล้วชีวิตคู่เรา ใครเป็นคนเลือกให้ครับ
ก็สาเป็นคนเลือกเอง
อืม
ค่ะ ก็ถือว่าให้เกียรติผู้ใหญ่
อืม จริง ๆ มันถึงจุด
<chuckles> ให้เกียรติตัวเอง
อืม มันถึงจุดที่ตอนนั้นเรา เรารู้สึกไม่โอเคแล้ว
คือจะถามว่าไม่โอเคไหม คือจริง ๆ จริง ๆ ปัญหามันก็มีมานานแล้วล่ะค่ะ ทุกคู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปัญหาของสองสาเนี่ย คือ หนึ่ง เนี่ย คือสาอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย
อืม
คือหลายคนแบบถ้าดูในเฟซ ดูรูป ดูอะไร จะบอกว่าแบบ เฮ้ย ยี่สิบ กว่าหรือเปล่า สามสิบ ต้น ๆ บอกไม่ใช่แล้วจะ สี่สิบ แล้ว
อืม
พอ สี่สิบ แล้วเราก็มานั่งคำนวณ แล้วมาทบทวนตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า สี่สิบ แล้วเนี่ย ถ้าเราเดินทางต่อไปแล้วดันอกหักตอนสัก สี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบมันจะดูแบบอายตัวเองอะ เออสาก็ต้องบอกเลย
อืม
บอกว่าสาอายตัวเองนะที่แบบจะต้องมานั่งบอกว่า เฮ้ย ตอนนี้อายุ สามสิบเจ็ด อกหักอีกแล้ว อายุ สี่สิบ อกหัก สี่สิบห้า อกหักเงี้ย มัน มันไม่โอเคสำหรับสาแล้วอะ
อืม
แล้วสาก็ตั้งใจไว้ว่า ถ้าสมมุติว่าสาไปไม่รอดอีกคนนี้ อะไรเงี้ย สาก็จะไม่มีแล้ว
อืม
เออ ก็ตั้งไว้เลยว่าจะไม่มีแล้ว แต่ความรักเป็นสิ่งสวยงามเหมือนเดิม
อืม
ก็บอกเหมือนเดิม แต่ว่ารักแบบอื่นดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
การที่เขาเด็กกว่ามีส่วนไหมคะ
พี่น้อง คือคำว่าเด็กกว่าหรือผู้ใหญ่กว่า บางทีผู้ใหญ่กว่าก็เป็นเด็กก็มี เด็กกว่าเป็นผู้ใหญ่ก็มีค่ะ แต่ว่าอันนี้มันก็เหมือนเรื่องของคนสองคนที่แบบ
อืม
มันก็ไม่สามารถจะเล่าให้ใครฟังได้เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีปัญหาแต่ละคู่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็แค่บอกว่าตอนเนี้ยเรา เราเดินไปไม่ได้แล้ว เราเดินไปไม่ไหวแล้ว ถ้าเดินเนี่ยมันต้องมีปัญหาเพิ่มมากขึ้นอีกเยอะแยะมากมาย
อืม
อะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเป็นคนบอกเอง
อืมมันเป็น
เหมือนเรากลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่า
ก็ด้วยค่ะ ด้วยค่ะ คืออย่างที่สาบอกว่าสาก็ไม่อยากจะมาแถลงข่าวว่าเลิกกับแฟนตอนอายุ สี่สิบ สี่สิบห้า อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมัน มันไม่โอเคแล้วอะ คืออายุสัก สี่สิบ เงี้ย สาควรจะรวยแล้วเปล่า <chuckles>
อืม
สาควรจะรวยแล้วหรืออะไรแล้ว อะไรเงี้ย ที่ ที่มันมากกว่านี้ อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือเร่งหน้า เร่ง เร่งไปข้างหน้าทำงานอย่างเดียว
อืม
อืม
คือไม่ ไม่ได้สนใจเรื่องแบบนี้แล้ว
จริงๆยังอยากมีแบบชีวิตคู่อะไรอย่างงี้เหมือน
โถ
ไหมคะ
ถามแบบนี้ร้องไห้ดีไหมเนี่ย <laughs> คือถามว่าอยากมีชีวิตคู่ไหม
อะฮะ
อยากมีตั้งแต่ตอนแต่งแล้ว อยากมีแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยครอบครัวหรือชีวิตของเรามันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เป็นคู่แล้ว ไม่ได้เป็นคู่แบบเป็นแฟนกัน เป็นสามีภรรยา แต่เรายังมีคู่ที่เป็นลูกเป็นแม่อยู่
อืม
เอ่อ เราก็รับผิดชอบตรงนี้ให้เต็มที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ตอนนี้เรียกสบายใจขึ้นไหมคะพี่สาว
อย่าง
สบายใจขึ้นไหม ค่อย ๆ ค่อย ๆ แต่ก็อยู่คนเดียวไม่ได้ <chuckles>
ได้พูดคุยกับลูกไหมคะว่าเรื่องความรัก
คือ ไม่อะค่ะ คือเขาเด็ก ยังเด็กเกินไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เซเด แล้วก็เซเดเขาก็มี มี เอ่อ เขาเรียกได้ว่า มีโลกของเขาอะ
อืม
คือจริง ๆ เราจะอะไร ๆ เราไปใส่กับเด็กอะมันไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขา ก็แค่ให้เขารู้ แล้วเราก็เหมือนกับบอกระยะห่างเอาไว้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขาเรียกว่าน้า เรียกว่าอะไรด้วย ด้วยความที่สาเคยบอกแล้วว่า ถ้าจะทำให้เด็กผูกพันมาก ๆ แล้ว ณ วันหนึ่งเราไปไม่รอด อย่างเงี้ย เด็กก็จะแบบเหวออะ
อืม
เขาก็จะไม่เข้าใจ แต่อันเนี้ยคือเขาเข้าใจแค่แบบเป็นแค่น้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เป็นคนไปมาหาสู่เฉย
อืม
ๆ
อันนี้ก็คือ
เขาให้คำ
แล้วคุณลูกถาม
เขายังมีการไปมาหาสู่
คุณลูกถามบ้างไหมครับว่าเหมือนกัน
ไม่ได้ถามค่ะ <chuckles> ไม่ได้ถาม เพราะว่าปกติเขาก็ไม่ได้เจอกันในแบบตลอดเวลาอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ทางคุณพ่อเองก็มาหาน้องตลอด
ทางพี่เป้อะคะทางพี่เป้ไม่ได้เจอค่ะ
ทางพี่เป้ได้เจอน้องบ้างไหม
ค่ะ แต่ก็เห็นแบบ add เฟซมา อะไรมาอยู่
เออ
อืม อันนี้พี่เป้
ค่ะ
อืม
ไม่ได้เจอน้องนานขนาดไหน
ก็น่าจะประมาณ ห้า พี ห้า ปี อะฮะ
อืม
ประมาณห้า
อืม
ปีค่ะ
คือทางเขาไม่ได้ติดต่อมาเลย
คือจริง ๆ เขาติดต่อค่ะ แต่พอดีว่าคุณ น้องเนี่ยอยู่กับคุณยายด้วยคือคุณยายเขาเป็นคนดูแลหมดทุกอย่าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่า "แม่ถ้าเกิดว่า ณ วันหนึ่งเหมือนกับเขาจะต้องเจอกันจริง ๆ ก็ต้องให้เขาเจอนะ"
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่เราก็ เราก็ไม่ได้กีดกัน ถ้ามีโอกาสอืม
ไม่ได้กีดกันค่ะไม่ได้กีดกันอะไรค่ะแต่ตอนนี้ก็คือถ้า
อืมอย่าง
ถ้าเซเดเอ่ยปากมา อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเคยถามแล้ว แล้วเขาเคยถามแบบ "เดย์มีพ่อไหม?" <chuckles>
เออ
บอก "อ้าว เดย์ไม่มีพ่อแล้วเดย์จะเกิดมาได้ไงล่ะลูก" อะไรอย่างเงี้ย เรียนไอ้เนี่ยสุขศึกษาแล้วนี่ อะไรอย่างเงี้ย ว่า ล เด็กเกิดมายังไง เขาก็อ๋อ
เออ
โอเค แล้วพ่อเดย์อยู่ไหน อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเปิดอินเทอร์เน็ตเลยลูก เจอเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกชื่อเขาไป อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เปิดดู
แต่พี่สาไม่กังวลเรื่องแบบให้น้องเปิดแล้วมันเป็นข่าว เป็นอะไรที่มันอาจจะไม่ได้ไปในแง่บวกทั้งหมด
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ข่าวยังไงก็อยู่ <chuckles> จะเป็นกี่ปีก็ยังอยู่ค่ะ
เออ
เราอย่าไปโกหกเด็กเลย ก็คือให้เด็กเขาอ่านแล้วก็พิจารณา
อืม
เพราะจ๋าก็เข้าใจในความรู้สึกของลูก แล้วก็รู้ว่าลูกเป็นยังไง จ๋าถึงยอม
คือตอนนี้น้องจำคุณพ่อไม่ไม่ได้เลย
ได้เห็นหน้าหรือยัง
จำ
หรือว่าแบบ
คะในในอินเทอร์เน็ตหรือในรูป
เขาเห็น เขาเห็นหน้าแล้วค่ะ เขาเห็นหน้าในอินเทอร์เน็ตแล้ว แต่เดย์เป็น ก็อย่างที่บอกว่าเดย์เป็นเด็กพิเศษด้วย แล้วคราวเนี้ยเวลาเขามุ่งมั่นฝักใฝ่อะไร เขาก็ฝักใฝ่แต่เกม แต่คอมพิวเตอร์
อืม
แต่ภาษาของเขาที่เขาชอบ อะไรอย่างเงี้ย อย่างอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่รับรู้ไหม รับรู้ค่ะ
อืม หลังจากนี้วาง แพลน ยังไงบ้างกับการเป็น Single Mom คะพี่สา
เต็มตัวแล้ว <chuckles> เต็มตัวแล้วค่ะ
ใช้คำนี้ได้ไหม? เออ
Single Mom เต็มตัวแล้ว ก็ ก็ถือว่าเราทำตรงนี้ให้ดีที่สุดแหละ วางแผนข้างหน้าตอนนี้ก็แบบมีธุรกิจเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภายใน เจ็ด วัน แต่ขายดิบขายดีก็หมูเส้นนางร้าย ก็น่าจะแบบว่าเปิดตัว เอ่อ เดือนหน้าอะค่ะ
อืม
แล้วก็เต็มตัวก็เดือนพฤศจิกายนค่ะ แต่ก็อาจจะเป็นธุรกิจเล็ก ๆ ภายในบ้าน แต่ก็ไม่แน่นะ ก็อยากจะให้เป็นหมูเส้นพันล้านอยู่เหมือนกัน <chuckles>
เอ
ถ้าเกิดว่าเราไป เอ่อ ตามตลาดต่าง ๆ ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีพี่ ๆ กัลยาณมิตรทุกคนช่วยเหมือนกันก็ต้องขอบคุณมาก
อืม
ๆ ที่มีเพื่อน ๆ พี่ ๆ ที่ดีอยู่ข้าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อย่างตอนนี้คือทำเป็นตามออร์เดอร์ อย่าง
ใช่ค่ะ ตามออร์เดอร์ค่ะ
อืม
รับมาขายไป
เออเรา
ก็โอเค
เราจะมีวางแผนเปิดเป็นหน้าร้าน หรืออะไรงี้เลยไหม?
ก็อยากอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องวางแผนดี
อืม
ๆ ก่อน เพราะว่าทั้งละครด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้ง เอ่อ งานเบื้องหลังอีกนะคะ แล้วก็มาเรื่องขายหมูเส้นนี่อีก ก็ค่อนข้างหนักสำหรับสาพอสมควร แต่ก็ต้องสู้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ช่วงนี้ก็กลับมารับงานเยอะเลย
ใช่ จริง ๆ รับงานเยอะตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วค่ะ รับทุกอย่างเลย
อืม
ค่ะ จะเป็นเต็มเรื่อง เอ่อ ไปรับเชิญแค่ตอนเดียว <chuckles> หรือแบบครึ่งเรื่อง เอาหมดเลยค่ะ
อืม
ต่อไปนี้จะทำงานให้ลืมรักเก่าๆเลยไหมพี่ ตั้งใจทำงานอย่างเดียว
โอ้โฮ ตั้งใจทำงานลืมรักเก่า ๆ รักเก่ามันไม่ลืม หรอก <chuckles> มันไม่มีใครลืมหรอกค่ะ มีแต่ว่าเราไม่เก็บไอ้สิ่งที่มันแย่ ๆ มาคิด อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราคิดถึงเขา เราก็คิดแต่สิ่งที่ดี ๆเท่านั้น
อืม
เราจะได้มีความสุขด้วยค่ะ
มีมีอีเชอร์ไปไหน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อีเชอร์ไปไหน เออ
ค่ะ พี่สาวตรงนี้ได้
ชื่ออะไรนะ